สวัสดีครับ จาก LEGO BIKE Channel ครับ สำหรับวันนี้เรามีตัวโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเสือหมอบที่ทาง TWITTER ทำออกมานะครับ จะมาในชื่อรุ่นว่าตัว Cyclone Pro นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Cyclone เนี่ยอย่างที่ทราบกันดีนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นที่3นะครับ สืบทอดมาจากรุ่นพี่ตั้งแต่ตัวแรกตัว 2.0 และตัวนี้ ซึ่งความพิเศษของเจ้าตัวนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อย่างแรกขอนำเสนอเรื่องของตัวเฟรมนะครับ ตัวเฟรมตัวนี้จะเป็นเฟรม Full Carbon นะครับ ซ่อนสายพร้อมกับตัวหลักอาน ตัวตะเกียบตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วตัวที่พิเศษอันนึงที่ทาง TWITTER ติดตั้งมาคือตัวระบบแฮนด์นะฮะ ตัวนี้จะเห็นว่าเป็นแฮนด์ integrate นะครับ ซ่อนสายหมดเลยนะครับ ดูเหมือนใช้ชุดเกียร์ไฟฟ้าเลยนะฮะ ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆ พร้อมกับตัว speed ของเจ้าตัว Cyclone ตัวนี้จะเป็นแบบ 24 speed นะครับ ถือว่าเยอะมากๆกับในชุดเกียร์ของปีปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูรายละเอียดของตัวงานดีไซน์อีกนิดหนึ่งนะครับ ที่ทาง TWITTER เนี่ยทำออกมานะครับ อย่างเช่นตัวหนังสือที่ติดอยู่นะครับ ตรง TWITTER ตรงนี้ ตรงด้านล่าง ตรง chainstay หลัง แล้วก็ตัวล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์แบบ reflect หมดเลยนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์ reflect นี้จะมีข้อดีคือ ตัวนี้เนี่ยจะสะท้อนแสงนะครับ เวลาเราเจอกับแสงไฟ แสงไฟหน้ารถยนต์หรือแสงตามท้องถนนนะครับ จะช่วย save ความปลอดภัยให้กับนักปั่นที่ชอบปั่นกันช่วงเช้าหรือช่วงพลบค่ำนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำให้การสังเกตเนี่ยเห็นได้ง่ายขึ้น ช่วยให้การปั่นเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเบาะทำออกมาก็จะเป็นดีไซน์ตัวเบาะใหม่นะครับ พร้อมตัวเบาะนี้เป็นเบาะเจลถือว่า นุ่มกำลังดีครับตัวนี้ แล้วก็ทรงทำออกมาได้สวยมาก ต่อมาผมขอพูดถึงจุดเด่นอีกอันนึงอย่าง TWITTER เพิ่มขึ้นมาคือตัวระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกตัวนี้จะเป็นใช้ระบบเบรกของแบรนด์ Zoom นะครับ แบรนด์ดังจากไต้หวันเลยนะฮะ ด้านหน้านะครับ ตัวใบจานจะเป็นขนาด 160 มิลเลยนะครับ ด้านหลังเป็น 140 ที่ทาง TWITTER เซตออกมาแบบนี้เพราะว่าในปีปัจจุบันนะครับ เซตรถแบบว่า งานแข่งระดับโลกหรืองานแข่งใหญ่ๆนะครับ จะใช้ระบบเบรกใบดิสที่เป็นสเปคขนาดนี้นะครับ เพราะอย่างแรกข้อที่ 1 จะช่วยเรื่องของ ประสิทธิภาพในการเบรกที่ดียิ่งขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้ทาง TWITTER เนี่ยจัดเซตจัดเต็มมาให้แล้วนะครับทำให้ระบบเบรกการใช้งานเนี่ย เป็นรถแข่งที่แบบว่าสเปคสูงขึ้นมาอีกนะครับ พร้อมตัวระบบเบรกที่ของซูมนะครับ ก็จะเป็นระบบเบรกไฮดรอลิกแบบใช้สายสลิงในการดึง ตัวนี้ก็จะทำให้น้ำหนักของตัวรถเนี่ยไม่มากพร้อมกับ การดูแลรักษาเนี่ยจะทำได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาได้ดูสเปคของชุดเกียร์กันบ้าง ตัว shifter ที่เห็นอยู่นี่ครับก็จะเป็น ตัวก้านจะเป็นตัวคาร์บอนนะครับของ Retrospec นะฮะพร้อมกับตัว สับจานเป็นแบบ2 speed ตัวจานหน้านะครับจะเป็นจาน DRA นะฮะของ Retrospec นะครับ ขนาด BCD อยู่ที่ 110 พร้อมกับตัวฟันเนี่ยจะอยู่ที่ 50/34 ฟันนะครับ แล้วก็ตัวกระโหลกที่เขาใช้ตัวนี้จะเป็นกระโหลก BB 386 นะครับ จะเป็นกระโหลกเบอร์ใหญ่ขึ้นมาก็คือจะเป็น ชุดที่อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นก่อนๆนะครับ พร้อมกับตัว ตีนผีนะครับ ตีนผีตัวนี้ก็จะเป็น ขา พูเล่ที่ให้มาก็จะเป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์พร้อมตัวลูกกลิ้งตัวนี้ให้เป็นเซรามิกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวแต่งสวยมาเลย พร้อมขนาดใบเฟืองนะครับ จะเป็น 12 speed ขนาดใบจะอยู่ที่ 11/30 ฟันนะครับ ตัวนี้ เรียกว่า balance รอบขากันง่ายๆ กับชุดเฟือง ที่สามารถจะ ขึ้นเขาก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ทางเรียบก็ดีนะครับตัวนี้ มาดูเรื่องสีกันบ้างนะครับ เรื่องสีจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็จะมีสี ดำแดง สีเทา แล้วก็สีปูนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ สำหรับน้ำหนักจะอยู่ที่ 9.2 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ สร้างจากไซส์ 48 ผมว่าตัวนี้เป็นรถอีกหนึ่งตำนานของทาง TWITTER นะฮะ ลองดูครับผม ส่วนเรื่องไซส์ครับก็จะมีไซส์ขนาดตั้งแต่ 46 48 50 54 นะครับ ขอบล้อจะเป็นขอบล้อ ขอบสูง 35 มิล ตัวยางนี้ก็จะเป็นยางขอบแก้วของ Innova นะครับ ขนาดไซส์อยู่ที่ 700 คูณ 25 C นะครับ สำหรับราคาอยู่ที่ 26,900 บาทเท่านั้นครับ ลองดูครับ ตัวนี้น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ